สวัสดีค่ะ วันนี้ไอด้าเวสป้าจะพามาพักที่โฮมสเตย์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ สวรรค์พิมานโฮมสเตย์ค่ะ อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
อัมพวาค่ะ
นี่คือบรรยากาศรอบๆห้องพักของเรานะคะ
ห้องดีมากเลยค่ะทุกคน
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ เก้าร้อย
เออ
บาทค่ะ
โอ้โห
เหลือห้องสุดท้ายพอดีเลย ป๊าป๊า walk in เข้ามานะคะเนี่ย
นี่นะคะก็จะเป็นเตียงเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
มีเตียงเสริมด้วยใช่ไหมคะ
แบบ แล้วป๊าป๊าก็บอกว่ามันวินเทจมากเลยค่ะ
เปิดไฟสิลูก
ห้องน้ำมาอาบไอด้าอาบน้ำแล้วนะคะสบายมากค่ะ
โอ้โห
ทุกคนแบบมันแคบๆเห็นแคบๆอย่างเงี้ย มันกว้างนะคะเอาจริงๆ ถ้าไปดูจริงๆอะค่ะ
ที่พักของเราใกล้ใกล้ที่ไหนคะลูก ใกล้ตลาด
ใกล้ตลาดค่ะ สามารถมาเดินได้ค่ะ ทุกตอนเช้าๆ หรือแบบตอนบ่ายๆ มันจะมีแบบตลาดน้ำอยู่ค่ะ แต่หนูกับ
น้องมามืดไปหน่อยใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็จะตอนเช้าจะมีอะไรคะ
น้องมาไม่ทัน ใช่ค่ะ
มีพระให้เราใส่บาตรใช่ค่ะ
มีพระมาบิณฑบาต แล้วก็มีตลาดนิดๆหน่อยๆ ให้เราไปเดินค่ะ
อ่า นี่คือบรรยากาศรอบๆตอนกลางคืนนะคะ ไหนคะ หนูอยู่ไหนคะเนี่ย
นั่นค่ะสีเสื้อสีชมพู บิงบิงอยู่ อยู่กับป๊าป๊าแล้วก็เวสป้าค่ะ
ดูสิคะว่าเราพักใกล้แค่ไหนใช่ไหมลูก ใจกลางตลาดน้ำอัมพวาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ สวยจริงค่ะทุกคน สวยมาก นี่นะคะไอด้าเวสป้าป๊าป๊าค่ะ ยืนบายบายกล้อง โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้กันค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย